AURORA TAROT สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำคลิป Pick a card กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องเขาชอบอะไรในตัวคุณที่สุด เอาเลยนะคะ ตั้งจิตให้มั่นคงนะคะ แล้วเรามาเลือกหินสามกองกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูคำเฉลยกันว่าในตัวคุณเนี่ยเขาชอบอะไรเป็นที่สุด จัดไปค่ะ ชาวกองหนึ่งนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณตอบตามไพ่ตรงๆเลยนะคะ เขาชอบคุณที่คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว จิตใจกล้าหาญและมั่นคง และเป็นคนนักสู้ และเป็นผู้หญิงที่มีอะไรในตัวเอง และเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาด แล้วมีเป็นผู้หญิงที่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ด้วยแล้วงอกเงยงอกงาม ถึงคุณจะมีเซนส์นู่นนี่นิดนี่นิดหน่อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ด้วยด้วยจริตของผู้หญิงนะคะ มันมันเป็นที่ถูกตาต้องใจเขา แล้วเขาก็จะ ดำเนินการ เขาเรียกว่าอะไรสร้างครอบครัวไปกับคุณนี่แหละค่ะ เขาประทับใจในตัวคุณก็คือความอดทนความความมานะพยายามของคุณ และความที่เป็นผู้หญิงที่งดงามทั้งด้านภายนอกและภายใน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนใครในสายตาเขาอะนะคะ เนี่ยเขาชอบในตัวคุณแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ กองที่สองนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ ตอบชัดๆเจนๆเลยค่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีสตังค์ คุณเป็นผู้หญิงที่มีความฝัน คุณเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมและแบ่งปันให้แก่ผู้อื่นได้ คุณเป็นผู้หญิงที่แม้แต่เขาจะเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็ฝากชีวิตไว้กับคุณได้ในยามที่เขาเรียกว่าคุณสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้ในยามที่ตัวเขาอาจจะไม่อยู่บนโลกนี้ได้ เขาประทับใจในความเก่งกล้าสามารถและความ balance ในชีวิตของคุณ แบบชนิดที่เรียกว่าทึ่ง ถึงตายก็ตายตาหลับอ่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ คุณเป็นผู้หญิงที่ อื้อหือ หน้าใฝ่ฝันหลายๆคนคงคงอยากได้กองนี้นะคะ คือประทับใจผู้หญิงคนนี้มาก คือคุณมีพร้อมสรรพในตัวคุณเลย อิจฉาค่ะ อิจฉาไพ่กองนี้สุดยอดค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ชาวกองสาม พี่หินกองที่สามบอกได้เลยโลกทั้งใบให้เธอคนเดียว คุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะหน้าสิ่วหน้าขวาน หรือว่าเสี่ยงแค่ไหน หรือว่าอะไรแค่ไหนคุณเอาอยู่ คือในตัวของคุณเนี่ย เขาประทับใจในความที่คุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเด็ดเดี่ยวและแกร่ง และอยู่บนโลกนี้ได้โดยที่แบบว่าใช้ความเป็นหญิงสยบความแข็งแกร่งทุกๆประการ ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ต่อสู้หรือคุณได้อะไรมาแล้วอยู่ในสายตาเขาหมดเลย เขามองหมดเลยอะค่ะว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตทีแรกก็อาจจะหวาดเสียวเนาะเสียหายหรือว่า เออรู้จักสัจธรรมรู้จักอะไรเอาพลังของจักรวาลมาใช้ในเรื่องของรอบตัวคุณสามารถทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้จนสำเร็จจนแบบว่าอ่านไม่ออกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ เขาจะไปทางไหนแต่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เก่งมากโลกได้สร้างสรรค์อิสรสตรีผู้หญิงที่สวยที่สุดดีที่สุดเก่งที่สุดมาให้เขาแล้วนะบัดนี้ โอ้โหไพ่กองนี้อ่านแล้วขนลุกเลยค่ะแบบ เขาชอบที่คุณเป็นอย่างนี้เขาชอบที่คุณเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนอดทนเป็นคน ทำอะไรแล้วมันมันมุ่งมั่นแล้วมันสำเร็จอะทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ถึงจะมีความยุ่งเหยิงในจิตใจหรือถึงจะมีความแข่งแย่งชิงดีกันเนี่ยคุณก็คือคนที่ มุ่งไปข้างหน้าจนคุณสำเร็จอะค่ะเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าชอบจังเลยอะผู้หญิงที่แข็งแกร่งแล้วก็เก่งแล้วก็สวยแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเองเพียบพร้อมมากเลยอย่างเงี้ยเลยอะค่ะขอบคุณนะคะ